สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวไก่ชนทุกท่านด้วยนะครับ ก็ผมนะครับนายไก่ชนนะครับ จากเพจยาโดบ เอ ที เค และช่องวาทะไก่ชนนะครับ ก็ก่อนอื่นต้องบอกว่า ผมว่าเป็นคนที่ทำงานประจำอ่ะทำงานประจำ ไม่ค่อยมีเวลาเลี้ยงเหมือนชาวบ้าน ผมก็เลี้ยงสูตรของผมเนี่ยมาโอ้ยี่สิบกว่าปีนะครับ สำหรับการเลี้ยงไก่กลางคืน นะครับ หลายคนก็เลยถามผมมาว่าพี่ไก่เราจะเลี้ยงไก่กลางคืนยังไง ผมไม่มีเวลาผมหยุดวันเดียววันอาทิตย์ อ่ะผมจะบอกว่า อี พี เนี้ยจะเป็นรายละเอียด คร่าวๆนะครับ อ่าเหมือนว่าผมจะทำสอง อี พี นะครับ คือเอาหลักการก่อน อี พี เนี้ย รายละเอียดของไก่ชนนะครับ ง่ายมาก อันหนึ่งอ่ะ สายเลือดสายพันธุ์เป็นสิ่งสำคัญ ที่ที่สำคัญกว่าสายเลือดสายพันธุ์ก็คือสายตาครับ คือเราต้องรู้จักไก่เก่งก่อน อ่าข้อแรกนะครับ รู้จักไก่เก่งก่อน ดูแล้วให้เก่งจริงนะ ไม่ใช่เข้าข้างตัวเอง อย่าเอาแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าไก่เก่งจริงไม่เก่งจริง พี่ไปดูที่บ่อนใหญ่ก่อน ไปดูที่สนามก่อนเลย ไปดูเรื่อยๆเรื่อยๆ ไปดูให้เห็นว่า ไอ้ที่เขายอมรับว่ามันเก่ง และไอ้ที่มันตีชนะแพงๆ ตีชนะเรื่อยๆ แบบไหนคือเก่ง แล้วมาปรับมาคัดเลือกสายพันธุ์ คัดเลือกนักกีฬาของเรา ข้อหนึ่งสำคัญที่สุดคือการคัดไก่นะครับ คือมีคำกล่าวว่าถ้าคัดไก่ดีอะเลี้ยงดีบ้างไม่ดีบ้าง เอาไปตียังมีโอกาสชนะสูง แต่ถ้าเอาไก่ไม่ดีมาเลี้ยงเลี้ยงให้ตายก็ได้แค่ไก่แข็งนะครับ จะไม่ได้ไก่เก่ง เพราะงั้น ข้อแรกนะครับ คือการคัดไก่ ย้ำว่าข้อแรกนี่คือหัวใจหลักเลย คือการคัดไก่ อ่ะข้อสอง อ่ะ คือการที่เรา เราต้องตัดว่าการที่เราไม่ได้ตากแดดนะไม่ได้ตากแดดเลย ไก่ข้อสองก็คือการออกกำลังกายสำคัญคือความแข็งแรง แข็งแรงเนี่ย การออกกำลังกายไก่ก็แล้วแต่คนจะถนัด แต่ของผมจะเริ่มออกกำลังกายก็ประมาณสัก อ่า ช่วงเย็นก็คือ อ่าเอาจริงๆก็ประมาณหกโมงถึงทุ่มหนึ่งเนี่ยจะเริ่มออกกำลังกาย ทำอะไรบ้าง ผมจะบินกล่อง ย้ำว่าบินกล่องผมเลี้ยงไก่สดนะ ขอโทษกูรูหรือผู้รู้อันนี้คือ สูตรการเลี้ยงของผมนะ แล้วก็ ที่ผมมาเล่านี่ไม่ได้ว่าให้ทำตาม แต่อาจจะเอาไปเป็นแนวทางปรับแก้ เลี้ยงตามบริบทของแต่ละคนไม่เหมือนกันแน่นอน และไก่แต่ละตัวก็เลี้ยงไม่เหมือนกัน แต่หลักๆผมจะบินกล่อง ยี่สิบ ครั้ง อ่าถ้าพม่าผมจะบินยี่สิบห้าไก่เชิงผมบินยี่สิบ แล้วผมจะมาวิ่งจาน วิ่งจาน อ่าประมาณ เต็มที่ไม่เกินเจ็ดนาที แล้วผมเอามากระโดดยางอีก ยี่สิบห้า ครั้ง นี่คือหนึ่งเซตโดยที่ไม่เช็ดน้ำอ่าหอบๆก็ได้คือฝึกให้หอบและตีเป็น วิ่งจานเร็วๆแบบ speed ไก่จะมีกล้ามเนื้อจะมีการ speed เพราะวิ่งตามม้าล่อหรือว่าแข่งขันกัน คือหอบๆแล้วตีเป็นเอาตัวรอดได้ อันนี้สำคัญ อ่า แล้วก็ข้อต่อมาก็คือความสม่ำเสมอ อันเนี้ยหลักการอีกข้อหนึ่งคือความสม่ำเสมอ คือ พี่ๆทำช่วงเวลาไหนก็พยายามออกกำลังกายเขาช่วงเวลานั้น แล้วก็ข้อสุดท้ายคือโปรแกรม โปรแกรม อันนี้สำคัญ โปรแกรมทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปว่าใน อี พี ที่สอง ว่าโปรแกรมมันจะต้องทำไงบ้าง แต่การคัดไก่เนี่ยอ่าเมื่อได้ไก่ดีมาแล้ว อ่า มา การอยู่ของไก่สำคัญมากนะครับ ก็คือว่า ของผมเลย ในตอนกลางวันเนี่ยไก่จะอยู่ลู่ทุกตัวเลย ไก่ที่เลี้ยงชนจะไม่ได้อยู่สุ่ม คืออยู่ลู่ อ่าทุกตัวแล้วก็สามารถสลับลู่กันได้ ให้ไก่มัน อ่าคุ้นชินกับไก่แปลกหน้า มันก็จะไม่กลัวไก่แล้วก็วิ่งไปวิ่งมา การอยู่ลู่เป็นแถวเดียวยาวๆเนี่ย อ่ามันจะทำให้ไก่เขาเรียกอะไร อ่า คือตัวหนึ่งเดินอ่ะ อีกตัวหนึ่งมันจะเดินเดินเดิน ทีนี้มันจะเดินหมดเลย ทีนี้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ สังเกตไก่ที่ปล่อยลูก กล้ามเนื้อขา อ่าแข้งอย่างเงี้ยแข็งแรง คือ ถ้าเลี้ยงกลางคืนกี่ตัวเหมาะ แล้วแต่คนนะ แต่ว่าถ้าพี่มีเวลาน้อยเนี่ย สามตัวนี่โอเคเลยทำไมต้องสามตัวคือลู่อ่ะมันสลับตัวไก่ได้ จะเห็นสลับกันได้ แล้วไก่มันก็จะมีลู่ให้ นี่คือสิ่งสำคัญนะครับ คือการปล่อยลู่ อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะ ส่วนอาหารเรื่องยาเนี่ยแล้วแต่คนแต่ของผมใช้ จี แซด คือ แล้วผมเลี้ยง อ่าบอกตามตรงคือข้าวผมผสมหัวอาหาร ผสมหัวอาหาร แล้วคนหลายคนก็ถามว่า พี่ไก่มันไม่อ้วนเหรอเลี้ยงไก่ผสมหัวอาหาร ผมจะบอกว่ากินข้าวเปลือกก็อ้วนนะถ้าเราไม่ออกกำลังกายหรือกินมากเกินไป เพราะฉะนั้นไก่อ่ะมันจะได้กินอาหารที่เหมาะสมว่าตัวแต่ละตัวน่ะไม่เท่ากัน ตัวโตก็กินเยอะหน่อย แต่ในสูตรทุกสูตรอ่ะจะจะกินประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกระเพาะ ข้อดีมันคืออะไร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกระเพาะ โอกาสที่กระเพาะไม่ย่อยนี่น้อยมาก เพราะฉะนั้นหนึ่งกระเพาะจะย่อยดีสองไก่มันจะกระตุ้นการกินเพราะมันรู้สึกว่ามันได้กินน้อยมันจะรีบกิน อันนี้กินข้าวจะเก่ง แต่เราก็ดูตามน้ำหนัก คือไก่อ่ะสำคัญคือต้องเลี้ยงใส่น้ำหนัก คือพี่ๆต้องรู้เลยว่าน้ำหนักเก่งมันคือน้ำหนักไหน ประมาณเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นไก่หนุ่มมันอาจจะขยับขึ้นได้ นี่คือสำคัญ เพราะนั้นต้องมีตาชั่ง ตอนที่มันเตะดีๆอ่ะ ก่อนจะเตะจับชั่งเลย เราจะรู้ว่าหุ้ยน้ำหนักเนี่ยสองอย่างตัวเนี้ยสองโลเจ็ดมันเตะดี เราก็เลี้ยงให้มันอยู่ประมาณสองโลเจ็ด ก็คุมน้ำหนักโดยการคุมอาหารและก็ออกกำลังกาย เนี่ยแค่นี้ อ่า ส่วน อี พี ต่อไปเดี๋ยวมาว่าเรื่องโปรแกรม การออกกำลังกาย การวางโปรแกรม อ่าคือผมน่ะ ส่วนใหญ่จะเลี้ยงไก่สดจะซ้อมน้อยมากบางตัวถ้าไปไล่แข่งบางตัวอาจจะไม่ซ้อมแต่หลายคนจะถามว่าเฮ้ยไม่ซ้อมแล้วมันตีได้เหรอคือเราคำว่าไม่ซ้อมอย่าลืมว่าเตะเป้า เตะเป้าเราเปลี่ยนเป้าสามตัวเฮ้ยมีเป้าคนละตัวสไตล์การตีต่างไปไก่ได้กล้ามเนื้อเราฝึกกล้ามเนื้อที่สำคัญ อ่าเราผมใช้หลักการวิทยาศาสตร์ทั้งนั้นเลยฉีดยาบำรุงอ่าก่อนเลยจับมาฉีดยาบำรุง แล้วก็เลี้ยงด้วย ยาเลี้ยงจริงๆยาเลี้ยงไม่จำเป็นต้องซื้อของผมนะของใครก็ได้ที่ที่เลี้ยงดีอยู่แล้วก็เอาเอาของพี่ๆเลยแต่ส่วนตัวผมผมใช้ จี แซด ผมก็บอกว่าผมใช้ จี แซด แล้วก่อนออกไปชนหรือไปปั้มสามวันผมจะมีโปรแกรมใช่ไหมผมรู้แล้วว่าตัวนี้จะปั้มอีกสามวันจะปั้มผมก็จะกินตอนเย็นจะกิน Empower สามวัน ตื่นเช้าก่อนจะปั้มผมก็กิน เข้าไปอีก สาม ซีซี แค่นั้นเองครับ อันเนี้ยคือสูตรที่ผมเลี้ยงในเมื่อพี่ๆเพื่อนๆถามมาผมก็ตอบแบบนี้ หลักการง่ายๆก็คือคัดไก่ให้เก่งก่อนอ่ะข้อสองก็คือออกกำลังกายให้สม่ำเสมอคำว่าสม่ำเสมอเนี่ย คือเราวางโปรแกรมอย่างผมนะโปรแกรมมันจะออกกำลังกายต่อเนื่องสามวันพักหนึ่งวันอย่างเงี้ยใช่ไหม ผมก็จะออกกำลังกายต่อเนื่องสามวันพักหนึ่งวันวันที่สี่ผมอาจจะเตะเป้าแต่เป้าผมอ่ามากน้อยไม่เท่ากัน อ่าแล้วแต่เดี๋ยวมาลงรายละเอียดเรื่องการเตะเป้ากับเรื่องโปรแกรมใน อี พี สอง แต่อันนี้จะเน้นก็คือคัดสายพันธุ์สอง อ่า อ่าการเลี้ยงก็คือกลางวันเนี่ยตอนที่เราไม่ได้อยู่ดูแลเขาเนี่ยผมไม่ได้อยู่ดูแลเนี่ยผมจะอาศัยให้เขาออกกำลังกายซึ่งกันและกันนั่นก็คือการปล่อยลู่สลับ ไก่มันจะเดินจะวิ่งจะเดินจะวิ่งจะเดินของมันทีเนี้ย มัน จะมีความแข็งแรงในในตัวของมันเองด้วยและอีกอย่างฮะไก่มันจะสดมันไม่ตึงเกินไปเช็ดน้ำไหมแอดมินก็คือมันไม่ได้ตากแดดถามว่าเช็ดไหมผมก็เช็ดหนังอ่ะเช็ดหนัง อ่าเช้าเย็นนะเช็ดหนังเก็บตอนเช้าก่อนเข้าตะข่ายผมเช็ดหนังเช็ดแบบผ่านๆอ่ะเช็ดหน้าปุ๊บหน้าสำคัญต้องเช็ดเรื่อยๆ เช็ดหน้าเช็ดใต้ปีกปุ๊บเข้าตะข่ายเลยเช็ดหน้าเช็ดใต้ปีกครับเข้าตะข่ายตอนเย็นเหมือนกัน เช็ดหน้าเช็ดใต้ปีกเช็ด ตามหน้าขานิดหนึ่งครับแค่นั้นเอง ก็เก็บเข้านอนอ่าส่วนอาหารผมจะเป็นเน้นพวก อ่ามะเขือเทศแตงอ่าที่ขาดไม่ได้แล้วก็ไข่ต้มบ้างบางทีก็เป็นไข่สดนะครับ ในก็ไม่ให้กินเยอะนะครับตัวไหนอ้วนก็ไม่ได้กินไข่เพราะในหัวอาหารน่ะมันในข้าวนะผมผสมหัวอาหารอยู่แล้วการผสมหัวอาหารหนึ่งป้องกันการขาดโปรตีนอ่าสอง ช่วยให้ระบบย่อยไก่ดีไม่แข็งเกินไปนะครับ ก็หลักการเลี้ยงกลางคืนเบื้องต้นมีแค่นี้ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆอ่าถูกใจอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมจะลงไว้ ทั้งใน TikTok และในช่องวาทะไก่ชนนะครับ ก็ทางช่อง YouTube นะฝากติดตามกันด้วยนะครับ อี พี ที่สองจะมาลงรายละเอียดเรื่องการ โปรแกรมไก่การเตะเป้าเตะนวมเป้าที่หนึ่งเตะยังไงเป้าที่สองเตะยังไงเป้าก่อนออกชนเตะยังไง แล้ว กี่วันมันได้ชน บางทีผมซ้อมอ้าวถ้ามันไม่เก็บ สามสี่วันซ้อมเลยเดี๋ยว มาดู เรื่องของโปรแกรมนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับการเลี้ยงไก่กลางคืนเลี้ยงง่ายๆแต่สู้ได้ครับสู้กลางวันมีประโยชน์กว่าเยอะ เพราะเวลาเราเขาเรียกว่าเวลาเราซ้อมนะเราซ้อมใส่กับไฟ เวลาไก่มันตีในสนามมันก็มีเงาไฟมีจังหวะมันจะไม่ค่อยหลง สังเกตว่าเลี้ยงไก่กลางคืนที่ตาไม่ค่อยแตกนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวมาดู อี พี หน้าสวัสดีครับ